สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้พาพี่พาน้องนะครับ มาเฝ้าระวังนะครับ มาสังเกต มาเบิ่งอาการนะครับ นี่งัวผมเฝ้ามาแล้ว ประมาณ1 ชั่วโมงครับ ผมเฝ้าเบิ่งมันประมาณ1 ชั่วโมง มันมีอาการ ลุกตัวนอนลุกตัวนอน แล้วก็เขาสิขี่เป็นหมอง นี่ครับ จุ่มๆกันไว้จังซี่ ประมาณ2-3กองแต่ว่าบ่ขี่ง่ายนะครับ เขาสิคลอดลูกพี่น้องเฮานี่เห็นบ่ อ่ะมาเบิ่งนำกัน นี่พี่น้องครับสำหรับผู้ที่เป็นมือใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ที่เป็นมือใหม่นะครับ ผม อยากให้พี่ให้น้องเดี๋ยวเบิ่งนำนะครับ เนี่ย ขาหน่อยเริ่มโผล่แล้วนะครับนี่ขาเขาเริ่มโผล่แล้ว เนี่ยพี่น้องครับ ไอ้ตอนแรกที่ผมมาบ่ทันนะครับ ผมมาบ่ทันคือผมไปเอาผ้ามาไว้ถ้าเสียโตงัวหน่อยนะครับไอ้ แม่เขานอนลงเพิ่นเอิ้นหยังอ่ะผู้เฒ่าเอิ้นหยังเอิ้นผงเหี่ยวมันเนาะ ผงเหี่ยวมันแตกครับผงเหี่ยวมันแตกแล้วนะครับนี่เห็นบ่ บัดนี้ก็ ลูกก็สิคลอดแล้วครับบัดนี้9 เดือนนะครับ9 เดือนแล้วต้องเบิ่งใบอีกทีนึงว่า มันก่อนกำหนดหรือเลยกำหนดมา จักมื้อนะครับ อันนี้เป็นงัวแม่คอกเป็นงัวแม่เก่าเด้อพี่น้องเด้อ เป็นงัวแม่เก่าแม่คอก นะครับ ลูกตัวที่แล้วเขาเป็นลูกสาวซูเปอร์เอ็กนะครับ แข้งขาใหญ่ตัวนั้น มาเบิ่งตัวนี้ว่าสิเป็นตัวผู้หรือตัวแม่พี่น้องครับมาลุ้นเบิ่งนำกัน <laughs> ห่างหายไป จากงัวนะครับแต่ว่า ในการเลี้ยงผมบ่ห่างหายเลยพี่น้องเด้อเดี๋ยวนี้ผม10 กว่าตัว นะครับ อู้นอยู่ข้างล่างอันแม่นี่มันมีอาการ แต่เมื่อเช้านะครับก็เลย เอาขึ้นมาไว้ผู้เดียวมันนี่แหละ เนี่ยพี่น้อง งัวตัวนี้ได้ลูกมาหลายตัวด้วยครับ ตัวแรกของเขาก็เป็นตัวแม่อยู่นี่แหละ ลูกเขาก็ได้ลูกแล้วนะครับ เบ่งออกอีหลาเบ่งออก คือสังเกตการเบิ่ง สำหรับมือใหม่นะครับผู้ที่เบิ่งงัวบ่เป็นก็คือถ้ามันสิคลอดลูกนะพี่น้อง มันสิเป็นเที่ยวลุกเที่ยวนอนนะครับนมมันสิไข่ ไอ้เงาหางหรือท้ายมันน่ะสิลุบนะครับ สิลุบอยู่ประมาณ 5 มื้ออาทิตย์หนึ่งนะครับ เนี่ยลุบจังซี่เลยพี่น้องเห็นบ่ นี่ครับมองเงาหางมันน่ะเพิ่นเอิ้นอีเจะมันเนี่ยมันสิลุบมันสิลุบลง นะครับ มันสิลั่นลง แล้วก็นมสิเต่งตึงพี่น้องเฮาเต่งตึงแบบ อันนี้ตึงขึ้น ทางว่าแม่เก่าเนี่ยมันสิบ่ตึงเร็วเด้พี่น้องมันสิ รอคลอดนะครับมันสิตึง เนี่ย อันเห็นหัวนมใหญ่ๆจังซี่นี่บ่ต้องตกใจครับ จังตัวนี้บ่ได้ตกใจ เพราะว่ามันกินสองมื้อ นมก็แปรละ นี่เบิ่ง เบิ่งนำกันครับ ผมก็สิเฝ้า เมื่อกี้นี่บ่ได้เบิ่ง มาบ่ทันตอนไอ้ผงเยี่ยวมันออกครับ ไอ้มันแตกนะครับ พอดีผมไปเอาผ้ามาไว้ถ้าเช็ดงัวน้อยนะพี่น้อง ถ้าทำความสะอาดงัวน้อย งัวอยู่นี่เชื่องนะครับพี่น้อง เชื่องทุกตัว ก็คือถ้าตัวใดที่มันอยากฮ้ายแน่พี่น้องจับผูกสั้นๆเด้อพี่น้อง ไปผูกยาวนะครับ แต่งัวอยู่นี่มันเชื่องนะครับ มันปล่อยเชือกไว้เลยก็บ่เป็นหยัง มันเชื่อง เฮาฮู้จักนิสัยมันแล้วนะครับ มันเคยได้ลูกได้เต้านำเฮามาแล้ว ก็บ่เคยมีปัญหาหยังนะครับ หมู่นี้มันเชื่อง ตกออกมาปุ๊บเฮาก็ บางตัวได้ดึงซอยครับ มันตัวใหญ่ มันตัวใหญ่เฮาก็ดึงซอยมัน ก็สิบ่ทันคลอดง่ายหรอกครับ บ่ทันคลอด ก็สิประมาณ 20 นาที 20 นาทีน่าสิคลอด เพราะว่าขาน้อยเขาโผล่แล้ว ถ้าโผล่จักหน่อย ถ้าช้าไปจักหน่อยก็สิดึงนะครับ ใช้วิธีการดึง ดึงซอยนะครับ ป้องกันนะครับ ป้องกันงัวน้อยกินน้ำคร่ำ ถ้าลูกมันใหญ่หลาย เฮาก็ต้องดึงนะพี่น้อง ดึงซอยมัน แต่ก็ต้องให้ขาโผล่กันนี่ก่อน แต่แม่เก่าจั่งซี้มันบ่ยากหรอกครับ แม่เก่าจั่งซี้ อันนั้นตัวมันหูๆ มันก็นอนออกเลย นอนลงก็ออก เบ่งคลอดออกมา เฮาก็ดึงซอยมันจักหน่อย เนี่ยพี่น้อง สังเกตเบิ่งไกลๆ <laughs> ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนำครับ เฝ้าระวังเขา เบิ่งซอยเขานะครับ แนม นี่คือลักษณะการนอนเบ่งครับเนี่ย เขาสินอนเบ่งสิล่ะพี่น้องเฮา ตัวผู้ตัวแม่เนาะพี่น้อง <laughs> เน้นตัวแม่ เน้นตัวแม่ ว่าหันกับตัวแม่แล้วนะครับ เน้นตัวแม่อีก ความหวังครับ ความหวัง เบ่งออกอีหล่า เบ่งออก เจ็บท้องครับ ย่างวนจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ลูกข้างหลังโตมันออก มันลักออกยามคืนเด้พี่น้อง นี่บ่เห็นเด้ แต่น้องก็บ่ได้เด้ ตัวนี้มันออกง่ายนะครับ แต่เก่า นี่ล่ะพี่น้องครับ แม่พันธุ์ที่จ่ายลูกเงินแสน ส่ำนี่ล่ะ ตรงสี่ล่ะ 140 กว่านะครับ แต่จ่ายลูกนี่เงินแสนเลยเบิ่ง ตัวลูกซุปเปอร์เอกโลด เอาเบิ่งอาการไปเรื่อยพี่น้องครับ เบ่งอะไร เบ่ง เบ่ง ย้ายมาห่มแล้วพี่น้อง มาหันอยู่แดด ย้ายมาห่มนะครับ เบ่งอะไร เบ่งออก เล็บคือเป็นตาใหญ่เถอะวะ <laughs> หลังจากขาหน้าโผล่ออกมาแล้วก็สิแม่นจั่งสิเห็นจมูก เห็นดัง เห็นหัวนะครับ นี่แนมไปก่อน นั่นพี่น้อง นั่นพี่น้อง นั่นครับพี่น้อง เนี่ยแม่เขาสินอนแบบนี้ครับพี่น้อง เท่าคือแม่ติ มันนี่ออกเทาติบัดนี้ มันแดงแล้วเนาะ <laughs> น่าจะเป็นงัวเทาครับ น่าจะออกสีแม่นะครับบัดนี้ น่าจะเป็นงัวเทาตัวนี้ น่าจะเป็นงัวเทา เบ่งออกลูก เบ่งออก เบ่งออก บ่ทันแน่ครับบ่ทันเห็นขอ มันเห็นขอในเนาะพอ อันนี้เป็นแค่อันนี้เขาเอิ้นกำไรนะครับ จุดนี้เขาเอิ้นกำไรนะพี่น้อง นี่พี่น้องเห็นบ่ กำไร งัวควายนะต้องมีกำไรนะครับต้องมีกำไร กำไรแขนกำไรขาเพิ่นเอิ้น ไม่เอาลูก ไม่ออกไม่ออก ที่พอเสียงมาบ่
บ่
ไปเตะดึงบ่ ไปดึงแล้วเนาะ
บ่ถึงแล้ว
ไม่ออกลูกไม่ออก ใกล้แล้วใกล้แล้ว นั่นดี แลบลิ้น แลบลิ้นไปแล้วอยู่แดงหรอพอ แดงแดงอยู่บ่ เห็นบ่ หนามันคือแดงอยู่
ดังมัน
นั่นน่ะ นั่นหัน <laughs> หันใจมีอยู่ เห็นบ่เนาะอันลิ้นได้ไหมน้องอันลิ้นได้ ออกลูกไม่ออกไม่ออกไม่ออก จึ๊บขาเหยียดแล้ว โอ้ยงัวเท่าแฉะๆเลยเด้อนี่
เขาเอาเบิ่งขามัน
นั่นนั่น
เบิ่งของ
นั่น เห็นแล้วพี่น้องดังโพแล้ว เท่าคือแม่เนาะ
สีคือแม่งามอยู่แล้ว
สีคือแม่งามโพดแล้ว
เนี่ย
บาดนี้มาลุ้นเป็นตัวแม่คือตัวผู้ทรบาดนี่ เป็นงัวเท่านะครับพี่น้องเป็นงัวเท่า โอ้กันแข้งขาใหญ่คือใหญ่มันเนาะ แต่ว่าสีใหญ่สีแข้งขาใหญ่เย็นระเบิง
หมอออกแล้วไล่มันยึดไล่เขาอยู่
ไม่ออกลูกไม่ออก ออกมาเครื่องหัวนะพี่น้อง นี่ครับ เบงลูกเบงเบง
ต้องมาถึงหัวถึงหัว
หืม
ก็ดูหัวแม่เนี่ยหัวถึงหัวถึง
<laughs> รุ่นที่เป็นตัวเทิกคือตัวแม่เท่านั้นนี่ เอ้าลูกเป็นยังไงนี่
นี่ครับนอนอยู่ที่นู่น
เขาลุกนะพี่น้อง นี่
เห็นดังแล้วคือไฟแบบไล่
นี่คือ ปกตินะครับทางเอาหัวออกก้อนนะครับเอาขาหน้าแล้วก็เอาหัวออกก้อนคือปกตินะครับ หันใจลูก เศร้าเมื่อยเศร้าไม่แห้ง
นอนแบบนี้
ออกแล้วพี่น้องครับออกแล้ว หัวออกมาแล้วนะครับหัวออกมาแล้ว เป็นหัวแดงนะครับขาโบด เบิ้งนำกันพี่น้องครับรับตามมิบมิบแล้ว
ที่เป็นเสียเสียเสีย
เบงลูกเบงเบง เบงลูกเบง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  ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด ปึ๊ด
เอาละ
ปึ๊บ
หัวเราละ
ออกแบบธรรมชาติเลยพี่น้องออกธรรมชาติ ธรรมชาติบ่ดึงนะครับบ่ดึงเลย
นี่เหนียวนี่ก็วิทย์ออกลูกออกเลย หนอกความออกมาแล้ว
เลย
วิทย์หนอกแล้วบ้าง
อึบวิดนอกแล้ววิดแล้ววิดแล้ว
เลย
เอ้ย ยอดลูกยอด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  ยอยอยอ ดึงซอยมาได้พอ โอ้มันจะแจ้งหัวเลยไป รุ่นพี่น้องรุ่นรุ่นโอ้ใหญ่ขังใหญ่เนี่ยเนาะ อึ๊บ ตัวผู้ดิพ่อ ตัวแม่
ตัวแม่ปะ
ตัวแม่
ตัวแม่ตัวแม่
ตัวแม่พี่น้องเฮาตัวแม่ตัวแม่ตัวแม่ นะครับ ตัวที่สองของปีนี้ ของขอกนะพี่น้องเด้อเป็นตัวที่สองของขอกนะครับ
ตัวแม่โอ้ยังบักไงเลย
บักใหญ่เลยพี่น้องเฮาเนี่ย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 ว้าดพี่น้อง ขอดแล้วนี่ครับพี่น้อง เป็นอย่างผมจึงย้ำตลอดนะครับว่าให้พี่ให้น้องหางัวที่มันเชื่องที่จับได้บายได้นะครับเนี่ยพี่น้องเห็นบ่ เนี่ยครับมันสิหูจักนำเฮาเลยเด้มันสิอันนี้เลยเด้งัว
ให้ผ่าน เป็นไงอย่างดี
ตัวแม่ครับเอ้ยดีใจขนาดเลยพี่น้องเฮา ตัวที่สองของขอกนะครับปีนี้ปี65นะครับปี2565ตัวที่สองของขอกครับ ตัวแม่พี่น้องตัวแม่
โอ้แน่นอนเลย
เงยหัวขึ้นแล้วพี่น้องบนสั่นหูตบๆๆหรอพี่น้อง แน่นอนบ่ เนี่ยครับธรรมชาติของงัวนะครับให้ออกลูกเองแล้วแม่เขาจะแข็งแรงไว้ ก็จักมือพอฉีดยาไทยฉีดยาอันแก้อักเสบ
เอา
มือ
หมอมากกับ
แรง
มัน
มืออื่นเนาะ
เอื้อนนี่แหละเห็นมันเอื้อนก่อน
มืออื่นฉีดยาแก้อักเสบนะครับแล้วก็เบิ้งน้ำนมแต่ว่าน้ำนมงัวแม่นี่ไม่มีปัญหาเสียเนาะพอเนาะ
บ่ไม่เคยมีปัญหาหรอกมึง
เพราะว่า
ไงเนาะไอ้พวก
ก็คือ เฮาเน้นนะครับออกคลอดอยู่นี่คลอดอยู่นี่นี่แต่ว่าอยู่ข้างหลังมันสิมองหันนะพี่น้องเห็นบ่ นั่นพี่น้องครับมองหันสิเป็นอุ้มควายนะครับต้นควายนี่อุ้มควายมองนี่ เนี่ยพี่น้องอยู่มือผมนี่อยู่ขวามือนี่ ก็คือสิบ่ให้งัวมาไข่ลงมานี่เลยหนึ่งต้นควายนะครับเชี่ยผักบุ้ง หญ้าเป็นบางชนิดเด้อพี่น้องเด้อหญ้าบางตัวแพ้บางตัวนี่แพ้หญ้าลูซี่บางตัวแพ้หญ้าหวานนะพี่น้อง ก็คือ ซุ่มพืชที่มียางนะพี่น้องที่เป็นยางเป็นอันนี้นี่ นะครับให้ระวังนะครับให้ระวังอย่าให้เขาได้กินเพราะมันสิพิษนะครับ กับเป็นงัว เพิ่นเอิ้นงัวหยังคือพอ เป็นงัวแดง
ว่าแยงมันออกแยง
มันออกแดงออก ต้นโตมันออกแดงเนาะ
ออกเท่าหลาย ออกเท่า
ออก
ไอ้เท่าหลาย
แต่ว่าแข้งขามันแข้งขาก็สิ
เบิ่งก่อน
ออกเป็นเท่าเนาะ โอ้เป็นตัวเมียเลยวะ
แม่สิเก่งกว่าแม่ดอกเบิ่งแล้ว
นะ
มันบอกมันแม่มันนี่เข้มกว่าแม่วะ เข้มกว่าแม่หลายอยู่
<laughs>
เบิ่งสีมันแล้ว
ส่วนมาก พอนี่สิบ่พอนี่สิสีสิบ่ปานใดนะครับ
คุยหลังมัน คุยหลังมันออกดำ
ก็สีเข้มลงเนาะคุยหลังมาหาเงาหางมาไปหาให้ว่าเส้น สันหลังมันเนาะ
แม่น
เป็นสีแดงเข้มนะครับสีแดงเข้ม
ออกแดง แดงถือว่าเข้มว่าคือตัวก่อน
ตัวก้อนลูกซุปเปอร์เอ็กนะครับใหญ่กระดูกแข้งขาใหญ่ขนาด เนี่ยครับหัวตะตกน่องนี่สูง140กว่าไปแล้วนะครับ ยอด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 ที่ลายอด เรียลูกเรียลูก
เดี๋ยวเลยล่ะ
บ่อันบ่นี่เนาะพอบ่แจ๊อันนี้เนาะ
บ่แจ๊ะปล่อยธรรมชาติมันเลย
คือตอนนี้
เรียบไปใช้งาม
ผู้เฒ่าผู้โถเพิ่นวางสีเด้อพี่น้องครับก็คือ สีบ่แจ๊เล็บหน่อยนะครับบ่แจ๊เพิ่นเอิ้นหยังตักตินเนาะ
เนี่ย
บ่แจ๊เล็บหน่อยบ่แจ๊ตักตินนะครับสิให้ปล่อยให้เขาออกเอง
มันสองมันงามเล็บมันงาม
เล็บมันจะงามเนาะ
งาน
เนี่ยพี่น้องถ้าพี่น้องได้มาเห็นมาเบิ่งอยู่คอกเด้อพี่น้องงัวสิบ่มีตัวเล็บขี้ลายสิบ่มีตัวเล็บบิดบ่มีตัวเล็บงอบ่มีตัวอันนี้เลยพี่น้องครับมันสิหลุดไปเองธรรมชาติงัวน้อยยามก็สิหลุดไปเองนะครับ
แจ๊เล็บ อยากได้เงินสูง เอา
จริงๆแล้วนี่คันคือจังหมอเพิ่นบอกนะครับก็คือเฮาต้อง ตัดสายสะดือมันให้เหลือสั้นนะครับ ประมาณจักนิ้วมือหนึง แล้วก็เอาทิ้งเจอนะครับเทหาดเลย นะครับอย่ามัดนะครับอย่ามัด ปล่อยธรรมชาติของเขานะครับ เนี่ยพี่น้องเห็นบ่อุ้ยหัวเงี้ยเลยพี่น้องครับ
ยังขังเลยเห็นหัวมันจะบิดวางหัว
<laughs> เห็นตัวแรกนึกว่างัวเถือกสิ ขอควรระวังนะครับในตอนนี้ก็คือ
เท่าหรือว่าหัวเท่าบ่ครับ
หัวเท่าเนาะ
เนี่ย
แต่ว่าใหญ่ขึ้นมาก็สิเข้มเนาะ
เป็นตัวเมียยังขับอยู่
ตัวที่สองของคอกพี่น้องครับตัวก้อนที่ออกนี่ออกผมบ่ได้มีเวลาผมบ่ได้อยู่นะครับผมบ่ได้ถ่ายก็คือเป็นลูกสาวของตัวนี้ได้พอเนาะ
เนี่ยมันออกกลางคืน
ออกย่ำขึ้นนะครับบ่ได้อยู่ไทยนะครับก็คือออกย่ำขึ้นลักออกซ้ำได้พี่น้องบ่อยู่ไทยก็คือบ่ฮู้จักนะครับลักออกเอาเองนะครับ
ออกปีนึงเลยใช่ไหม
<laughs> แต่น้องก็บ่ได้ติ
น้องก็เหยียบบ่ได้น้องแห้ง
ออกตีหนึ่งตัวนั้นนะครับตัวนี้ออกย่ำเบี้ยนนะครับ โอ้ใหญ่แห้ง หัวขู่รูเลยวะ นี่ถ้าเฮาเสร็จออกมันก็สีขาวออกนะครับเมื่อยออกเมื่อยออกเป็นงัวเท่านะครับเป็นงัวเท่าเอาง่ายเป็นงัวเท่า เอาเบิ้งตามขาตามขอขาขอหยังเฮาก็ฮู้นะครับ
เข้าบักลากเลย
แล้วก็ แต่ว่าเท่านี่ก็สิเท่าบัก ห่วย โอ้แน่นอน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 ของเขาอยู่ดีนะครับ ให้ลูกตัวแม่ห่วย เว้น3-1บ่พอ
มันเป็นตัวเมียสองตัวนี้แหละ
สองตัวนี้เนาะ
ก็มันเป็นตัวสอง
แต่ก่อนผุ่นเป็นตัวผู้เนาะ
เนี่ย ผู้สามตัวผลสองตัวผลดิ
สองตัว
จะมาเป็นตัวเมีย
ตัวแม่นี่ก็สองตัวนี้เห็นบ่
เนี่ย
สองตัวนี้เนาะ แม่คอกแม่รักนะครับแม่เก่าแม่แก่กันนี่อันนี้คือสายเก่าสายแก่สาย อยู่กับเฮามาแต่
เนาะตั้งโจโก้เลยตัวนี้ก็ได้
อยู่กับเฮามาตั้งแต่สมัยรุ่นยายเนาะพอเนาะ
เนี่ย
แต่เป็นเสือเก่างัวเก่าเลยนะครับนี่บ่ได้ว่าซื้อเขานะครับงัวเก่า
เก่งกูตัวหัว
แม่พันธุ์ทั้งสี่เราพี่น้องครับนี่แม่พันธุ์ทั้งสี่แต่ถ้าเบิ่งพี่น้องถ้าเบิ่งเขาว่าเขาสิใหญ่คักปานใดนะครับ ก็คือ ประมาณ13-14 เดือนนี่ ให้ว่า140เทื่อนนะครับ
เนี่ย140ขึ้นละ
140ขึ้นหมดให้ว่าใหญ่ก็แม่หมดเอาวันต่อไป
ไอ้ก็แม่วัด
พี่น้องใหญ่ก็แม่หมดนะครับ
หนาป้าหนาว่าเถอะว่ะ
<laughs> นาอยู่พี่น้องเดี๋ยวผมสิโอ้ยเอาออกจากขาอันนี้ก็ไป ถ่ายพี่น้องให้เบิ่งไกลๆกันนะ พี่น้องอาจจะสั้นๆแน่เด้อพี่น้องเด้อบ่มีไม้เด้อพี่น้อง สั้นจักหน่อย เบิ่งนำกันครับ
หนาป้าหนาว่าเถอะว่าก่อนตรงนี้
<laughs> เบิ่งพี่น้องคุณนะป๊า
หนามัน
ดหนาออกมาตอนแรกว่ามันตัวผู้นะพี่น้องครับ เป็นตัวแม่นะครับโอ้ยหนาวแล้วปะนี่สั้นๆปุ่นนะเดี๋ยวนั่งแลนลงๆตัวนี้
นี่คือโคตรละ
ป๊าดตัว
เล็บมันกำมาดักว่างั้นมันก็เล็บขาวออกมาไหม
อันนี้เล็บกำแล้วจี
เล็บกำเกียร์ไปแล้ว สองสามมือขัวออกมันละ
ถืออากาศ เรียลูกเรียออกให้ลูก เลี้ยงให้ลูกเนี่ยแม่กับโบดจังสี่ล่ะพี่น้องครับแต่ว่าขอบหูก็ แต่ว่าจิ้มเขาโบดเนาะพอเนาะ
เนี่ย
จิ้มโบดแข้งขาโบดหน้าตาเส้น
สุดยอดเลย
แต่ว่าให้ลูกนี่โบดตุกโตนะครับ ป้าตัวป้า <laughs> หยูดปูดเลยวะ
หน้าอยู่ปูดด้วย
แม่พี่น้องเฮาพูดนะ จกปากนะ ต้องจกปากจกดังนะพี่น้องเด้อจกปากจกดังออกเอาขาบนำคำนำยังออกนะครับ
ตาหัวสิมันแม่ป้อนให้ลูกดีมันคล้ายหัวตาหนักเลย แม่มันคล้ายหัวตาหนัก ตามัน
มันบ่แม่นตานากันเป็นตามันเป็นงัวตา
มันเป็นแบบตาเจียวนะ
มันเป็นคือยังงัวตาแก้วตาแหวนนั่นนะ
เรื่องหัวตาแหวนตานี่แหละว่ามันยังพ่อให้ลูกเก่งเลย
ครับ แต่ว่าให้ลูกมานี่บ่ให้ว่าตาดีบ่ทุกตัวเนาะพ่อเนาะ
แม่นตามันดีทุกตัว
ตาดีบ่ทุกตัวแต่ว่าตัวนี้เป็นงัวคือจังงัวตาแก้วพี่น้องครับ
แม่น
ตาแก้วตาแหวนเนี่ยพี่น้องครับเบิ่งเอาอ๋อใจลูกพี่น้องถ้าเบิ่งรถถ้าเบิ่งตอนหลังแตกอายปลายรถถึงน้ำนมมาเนี่ยเอาเบิ่งเลย2 เดือนเนี่ยอ๋อกระดูกง่ายข้างแน่เอาคุณ <laughs> หนาอยู่ปูดเลยพี่น้องนอกตั้งบ่คักเลย สุดยอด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 คุณนะโอ้เอาขอบุญขอบคุณพี่น้องที่รับชมนะครับ เบิ้งนำกันครับ เดี๋ยวผมสิให้พี่ให้น้องได้เบิ้งพัฒนาการเข้าไปเรื่อยๆนะครับบ่แม่นถิ่มแม่นปลาบ่แม่นลืมเด้อพี่น้องเด้อบ่ที่บ่ทายงัวให้เบิ้งให้พี่ให้น้องได้เบิ้งก็เพราะว่าไอ้แต่ก็บ่ลืมนะครับก็คือเฮาไปตามพี่ตามน้องเอิ้นนะครับเพิ่นเอิ้นไปทายผมก็ไปนะครับเพิ่นถ้าเอิ้นไปทายควายก็ไปเอิ้นไปทายงัวก็ไปคือเก่าพี่น้องครับ อันนี้คืออยากให้พี่ให้น้องได้เบิ้งได้ศึกษาไปนำกันนะครับสำหรับมือใหม่นะครับไอ้การหยังก่อนการดูแลหรือว่าการเบิ้งแย่งเขาตอนที่เขาคลอดลูกนะครับเขาเบิ้งเฝ้าระวังนะครับมันจะมีบางตัวที่มันบ่นอนคลอดนะพี่น้องมันใกล้มันสิคลอดมันสิลุกยาง
ทีมไทย
มันสิทิมท้ายแห้งข้างหลังตัวหัวลูกโผล่ออกมาแล้วไล่หนาโผล่ออกมาแล้วลุกขึ้นนะครับแล้วมันสิย่างเข้าเฝ้า
ข้อพับแล้ว
เขาต้องเฝ้าไปโจมนะพี่น้องเขาต้องเฝ้าไปโจมซอยมันไปดึง ไปโจมเอาลูกซอยมันนะครับ บางตัวที่มันบ่เป็นนะครับ อันนี้คือแม่เก่าแล้วแม่ได้ลูกหลายตัวแล้วมันสิเป็นสีนี่ง่าย
หานมเลยกินอย่างนี้นมมันหัวนี่นมมันนี่
ๆแม่นี่เนาะแต่บ่เกินถ้าข้าวเดียวเด้เนาะมันแปรเนาะ
เดี๋ยวมันแปร
ลูกแต่ละตัวนี่ดึงนมดีขนาดพี่น้อง เดี๋ยวถาขาอันขาหลังเขานี่ให้เล็บดำก่อนพี่น้องครับนี่ถ้าเล็บดำแล้วเขาก็จะเริ่ม
เขาจาก
เริ่มสิขยับขาขยับหยังเริ่มสิยางหัวซักไปเรื่อยนะครับเอาก็ปล่อยเป็นธรรมชาติของเขาเลยนะครับนี่เน้นธรรมชาติเน้นธรรมชาติพี่น้องครับ โอ้แน่นอนของเขาเลย <laughs> โอ้ได้การได้การได้การเอาพี่น้อง
คือยังไงยังไงของมัน
นี่ครับถ้าเบื้องตอนเขาลุกพี่น้องครับ เบื้องพี่น้องขนาดแม่เลี้ยว่าตันแหงอยู่นะครับป๊าดเปล่าง่ายพี่น้องครับผมนะข้ออยู่สุดเลย ขนาดไอ้บ่ทันนี่เด้พี่น้องนี่ขนาดว่าทันไอ้ว่าทันแหงนี่นี่ยังมีแต่สีลูกก็ได้นี่มุบไม้มุบไม้แล้วนะป๊าดหัวหัวง่ายเอาพุ่นนะอยู่ปูดเลย เลียทองลูกนะลูกเลียทองมาเนี่ย เลียขาหลังมาเนี่ยขาหลังมันแห้งอยู่
เขาแล้วกำแล้ว
แต่ว่า สีเล็บเริ่มเข้มแล้ว <laughs> หัวเลย <laughs> มันหอมจากลูก เอ้ยน่ะงัวหน่อยไหมงัวหน่อยเขาตะขอดใหญ่ปันใหญ่เป็น2 เดือนเอารถ <laughs> หนังอยู่ปูดอยู่พี่น้องเอ้ย พูดไหมครับพี่น้องครับ <laughs> เบิ่งแน่เนาะ พูดอ่ะ พูดอ่ะพี่น้องเบิ่งหนังอยู่ปูดอยู่ เอ้ย เอาพี่น้องขอบบุญขอบคุณนะครับที่รับชมเบิ่งไปนำกันนะครับ เนี่ยพี่น้องถ่ายบ่ถ้าบ่แจ๋เล็บหรือบ่แจ๋ตักตินเขาเนี่ยครับนี่มันสิเล็บสิงามคือแม่นเล็บสิเป็นเล็บหมาเลยนะครับ เล็บจิกเล็บม่นเล็บกลม ทุกตัวนะครับงัวอยู่คอกนี่บ่มีตัวใดเล็บขี้ลายนะครับหมูที่เป็นงัวคอกเด้
ว่าเด็กหนาเด็กยังดี
นั่นเล็บหน้าเล็บหลังดีหมดนะครับซัก ครับ บัดนี้ก็ถ่ายอีกประมาณ2-3 ชั่วโมงพี่น้องครับก็สิเฝ้าน้องอยู่นี่แหละบัดนี้ถ้าเอาน้องมัน <laughs> เอาขอบคุณที่รับชมนำกันพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ก็พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนสวัสดีครับ โอ้พ่อไหม <laughs>